วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด 3.5 ข้อที่ 1 หน้า 163 ของวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมม.4 นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องการแก้สมการพหุนามตัวแปรเดี่ยว โอเค ก็อยู่กับครูปุ๋ยนะคะในช่อง Power Math 411 ช่องส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เอาละถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูโจทย์ข้อที่ 1 กันเลย เขาให้หาเซตคำตอบของสมการนะคะ ซึ่งเป็นพหุนามดีกรี3นะคะ เป็นสมการพหุนามดีกรี3เอาละถ้าพูดถึง concept นะคะ concept อย่างคร่าวๆก็คือ เราจะต้องนะคะแยกตัวประกอบนะคะของพหุนามดีกรี3เนี่ย ซึ่งโดยทั่วไปนะคะเราจะแยกตัวประกอบได้ 3 วงเล็บนะคะ แล้วก็ให้มันมาเท่ากับ 0 และจำนวน 3 จำนวนนะคะ ถ้าคูณกันเป็น 0 นั้น ก็แปลว่านะคะในแต่ละวงเล็บก็จะต้องมีค่าเท่ากับ 0 นะคะ เมื่อมีค่าเท่ากับ 0 แล้วเราก็จะทำการแก้สมการนะคะ แก้สมการของแต่ละวงเล็บนะคะ ก็จะทำให้ได้ค่า x ออกมานะคะ 3 ตัว นี่คือ concept นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่จะต้องทำเป็นอย่างแรกนั้น ก็คือการแยกตัวประกอบพหุนาม โอเคค่ะ เรามาดูวิธีการกันเลย การแยกตัวประกอบพหุนามนะคะ เราก็ต้องใช้ทฤษฎีเศษเหลือมาช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะกำหนดให้นะคะ p of x เป็นสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งก็แทนพหุนามดีกรี3นะคะ ตามที่โจทย์กำหนด นักเรียนก็เขียนมาเลยนะคะ สิ่งที่เราจะหาต่อไปนี้นะคะก็คือ p of จำนวนใดนะคะ ซึ่งแทนค่า x เข้าไปแล้วเนี่ย จะทำให้พหุนามเท่ากับ0นะคะ ตัวนั้นจะหาได้จากไหนนะคะ ตัวนั้นเนี่ยจะหาได้จากตัวประกอบของ 6 นะคะ มีอะไรบ้าง ตัวประกอบของ 6 นะคะ ก็จะมีบวกลบ 1 บวกลบ 2 บวกลบ 3 แล้วก็บวกลบ 6 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เริ่มต้นที่เลขง่ายๆก่อนนะคะ ก็คือ 1 หรือไม่ก็ลบ 1 นะคะ ลองแทนค่าเข้าไปดู ครูก็จะแทนค่า x เป็น 1 นะคะ แล้วก็การแทน x เป็น 1 นั้นง่ายมาก เพราะว่า 1 ยกกำลังเท่าไหร่ก็ได้ 1 เพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้ 1 ลบ 2 ลบ 5 บวก 6 โอเคไหมคะ เอาละผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะคะ 1 บวก 6 ก็เป็น 7 นะคะ ลบ 5 กับลบ 2 ก็รวมกันได้ลบ 7 ลบ 7 บวก 7 นั้นนะคะ ก็จะออกมาเท่ากับ 0 โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้นะคะก็คือ ตัวประกอบของพหุนามตัวแรกนะคะ ซึ่งตามหลักการนั้นอยู่ในรูปของ x ลบ 4 ในที่นี้นะคะก็จะเป็น x ลบ1นะคะ เราก็จะได้ x ลบ1นั้น เป็นตัวประกอบ ของ p of x นะคะ เรากำหนดสัญลักษณ์มาให้เนี่ยก็เพื่อที่จะเขียนได้สั้นขึ้นนะคะ ได้ x ลบ1เป็นตัวประกอบตัวแรกแล้วนะคะ ทีนี้อยากได้ตัวประกอบตัวอื่นๆทำยังไงนะคะ เราก็จะต้อง นำ x ลบ1นั้นนะคะไปหารนะคะไปหาร แล้วก็ไม่ต้องตั้งหารให้เมื่อยนะคะ เราแค่ทำไงเอ่ย เราแค่หารสังเคราะห์ก็พอ โอเค คงจำวิธีการได้นะคะ เอาสัมประสิทธิ์มาสัมประสิทธิ์แต่ละพจน์มานะคะ1ลบ2ลบ5แล้วก็6เขียนเครื่องหมาย หารสังเคราะห์ โอเค ขั้นแรกนะคะเราก็จะดึงเลข1ลงมา โอเค1คูณ1นะคะได้1ก็กระเด้งขึ้นมาเขียนตรงบรรทัดนี้นะคะจากนั้นก็ให้นักเรียนเอา2ตัวนี้บวกกันนะคะ1บวกกับลบ2เนี่ยนะคะมันก็ออกมาเป็นลบ1จากนั้นนะคะนักเรียนก็1ขึ้นมาคูณลงมาคูณลบ1แล้วก็เด้งขึ้นมานะคะก็จะได้เป็น ลบ1นะคะซึ่ง2ตัวนี้นะคะรวมกันเนี่ยก็จะติดลบ6นั่นเอง เอา1มาคูณกระเด้งขึ้นมานะคะก็จะเป็นลบ6ซึ่งนะคะ2ตัวนี้บวกกันก็จะออกมาเป็น0นะคะ เพราะว่ามันก็ต้องได้เศษเหลือเป็น0อยู่แล้วนะคะเพราะว่า x ลบ1นะมันเป็นตัวประกอบนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ตอนนี้นะคะก็คือพหุนาม p of x นะคะหรือพหุนามดีกรี3เนี่ยก็จะอยู่ในรูปการคูณของตัวหารก็คือ x ลบ1นะคะแล้วก็คูณกับผลลัพธ์ ผลลัพธ์ก็บรรทัดสุดท้ายที่เราได้มานะคะ จากพหุนามดีกรี3เนี่ยเมื่อเราหารด้วยดีกรี1นะคะก็จะออกมาเป็นพหุนามดีกรี2นะคะซึ่งตัวเลข1นั้นเป็นสัมประสิทธิ์นะคะ พอต่อไปก็ลบนะคะลบ1ก็จะคูณกับ x ซึ่ง คือเลขชี้กำลังจะต้องลดลงเรื่อยๆนะคะจาก x กำลัง2เป็น x กำลัง1ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะก็จะเป็นค่าคงตัวนะคะก็จะอยู่ในรูปนี้ เอาละนะคะทีนี้ได้2วงเล็บแล้วเอ๊ะมันจะเป็น3วงเล็บได้หรือเปล่านะคะนักเรียนก็ดูนะคะว่าตรงนี้เนี่ยแยกตัวประกอบอีกได้ไหมนะคะ ก็น่าจะได้นะคะ2 3เป็น6ทำไงจะได้พจน์กลางก็ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ2กับลบ3เพราะฉะนั้นแยกตัวประกอบต่อไปนะคะก็จะได้เป็นอะไรนะ x ลบ3คูณกับ x บวก2ใช่ไหมเอ่ยนะคะ ใครที่ลืมของเก่านะคะใกล้คูณใกล้ ตรงนี้นะคะได้ลบ 3x ไกลคูณไกลได้ 2x นะคะ รวมกันก็เป็นลบ 1x ลบ 1x คือใครนะคะ ก็คือพจน์กลาง แบบนี้นะคะ ต่อไป แยกตัวประกอบ 3 วงเล็บได้แล้วทำยังไงนะคะ ก็เหมือนคอนเซปต์ที่ครูได้ให้ไปนะคะในตอนแรก ต้องใช้พื้นที่เพิ่มเติม ซีกขวามือ โอเค เราก็จะได้สมการนะคะ ทีนี้จะได้ สมการ x ลบ1นะคะ คูณกับ x ลบ3คูณกับ x บวก2แล้วก็เท่ากับ0นะคะ โอเค งั้นข้อ 1นี้นะคะ ถือว่าเป็นข้อแรกก็เดี๋ยวจะทำให้ ละเอียดนิดนึงนะคะ ส่วนข้อถัดไปแล้วก็ค่อยละไว้ก็ได้เนาะ เอาละนะคะ เราก็จะได้ว่า x ลบ1เนี่ยนะคะ เท่ากับ0หรือวงเล็บที่2นะคะ x ลบ3เท่ากับ0หรือ x บวก2เท่ากับ0โอเค ทีนี้เราก็แก้สมการนะคะ สมการแรกเนี่ยย้ายลบ1มาก็เป็น1นะคะ ได้ x เท่ากับ1สมการนี้ย้ายลบ3มาก็เป็นบวก3ได้ x เท่ากับ3สมการนี้ย้ายบวก2มาฝั่งขวาก็จะต้องเป็นลบ2ค่ะ นี่ก็คือค่า x ทั้ง3ตัวนะคะ ซึ่งเป็นคำตอบของสมการ และโจทย์ข้อนี้เขาให้เราตอบในรูปของเซตนะคะ เซตคำตอบ เอาละเพราะฉะนั้นนะคะ แล้วก็เขียนว่าเซตคำตอบคือ งั้นเวลาเราเขียนเซตนะคะ ก็อย่าลืมว่าต้องมีวงเล็บปีกกาด้วย แล้วก็ถ้าเรียงจากน้อยไปมากนะคะ เพื่อความเรียบร้อย คุณครูก็จะได้ตรวจงานง่ายนะคะ เรียงจากน้อยไปมาก ก็จะได้ลบ2 1 แล้วก็3โอเค ปิดวงเล็บเรียบร้อยค่ะ โจทย์ข้อที่2นะคะ x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 8x ลบ12เท่ากับ0โอเคค่ะ ก็ยังคงใช้คอนเซปต์เดิมนะคะ เราจะต้องแยกตัวประกอบให้ได้3วงเล็บซะก่อนนะคะ วิธีการแรกเนี่ย เราก็จะต้องหาเศษเหลือนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ให้ p of x นะคะ เป็นสัญลักษณ์แทนพหุนามนะคะ x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 8x ลบ12นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะหานะคะว่าจำนวนใดนะคะ แทนค่า x ไปแล้วจะทำให้มีค่าเท่ากับ0นะคะ นักเรียนก็มาดูที่ค่าคงตัวนะคะของพหุนามนี้นะคะก็คือ 12 ตัวประกอบเนี่ยนะคะก็จะเริ่มต้นจากบวกลบ1บวกลบ2บวกลบ3นะคะ มีเยอะนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้ ตัวเลขมากขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองสมมุติเป็น 1 เป็นลบ1 เป็น 2 เป็นลบ2 ก่อน โอเคนะคะ แล้วก็ข้อนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเราจะได้ค่า x นะคะเป็นลบ2โอเคนะคะ เพื่อความรอบคอบไม่ให้ผิดพลาดเนี่ยขั้นนี้เราจะแทน x เป็นลบ2ก่อนนะคะ ใส่วงเล็บเรียบร้อย จากนั้นก็ยกกำลัง3นะคะ พจน์ต่อไปก็เขียนเป็นลบ2นะคะ ยกกำลัง2แล้วก็ลบด้วยลบ8นะคะ คูณลบ2ลบ12 ครบทั้ง4พจน์นะคะ ต่อไปแล้วก็คำนวณหาแต่ละพจน์ พจน์แรกนะคะได้ลบ8บวก4 8 2 16นะคะ เป็นบวก เอาละได้0หรือเปล่านะคะ4บวก16ได้20 ตรงนี้รวมกันก็เป็นลบ20นะคะ รวมกันเท่ากับ0จริงๆ สิ่งที่เราได้มานะคะก็ เราก็จะได้ว่านะคะ x อะไรเอ่ย ข้อนี้นะคะจะต้องเป็น x ลบลบ2ก็คือ x บวก2ค่ะ x ลบลบ2ก็คือ x บวก2เราจะได้เป็นตัวประกอบ ของ p of x ก็เรียกได้ว่านะคะเป็นตัวประกอบตัวแรกนะ ทีนี้ตัวประกอบตัวต่อไปที่เราจะหานะคะก็เกิดจากการนำ x บวก2นะคะไปหารพหุนามดีกรี3นี่แหละ ซึ่งเราก็จะใช้วิธีอะไรเอ่ย ใช้วิธีการหารสังเคราะห์นะคะ นักเรียนก็นำ สัมประสิทธิ์แต่ละพจน์นะคะมาเขียนก่อน 1 1 ลบ8 แล้วก็ลบ12 ส่วนตัวหารนั้นก็คือลบ2เขียนสัญลักษณ์ของการหารสังเคราะห์ โอเค ขั้นแรกชัก1ลงมา ใครทำเป็นแล้วก็ ทำไปเลยนะคะ ไม่ต้องดูในส่วนนี้ก็ได้เนาะ ส่วนใครยังทำไม่เป็นไม่คล่องนะคะ ก็จะพาทำลบ2คูณ1นะคะ ก็เด้งขึ้นมาเป็นลบ2ลบ2บวก1ติดลบ1เอาลบ2มาคูณลบ1นะคะ ลบคูณลบได้บวกก็จะต้องได้2นะคะ เมื่อรวมกันจะได้ลบ6เอาลบ2มาคูณลบ6ลบคูณลบได้บวกนะคะ2 6 12ก็เด้งขึ้นมา แล้วก็เมื่อบวกกันนะคะ ก็จะได้0นะ ตัวสุดท้ายต้องได้0แน่นอน เอาละนะคะ เราก็จะสามารถเขียน p of x ได้นะคะ นั้น p of x ของเราเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในรูปของตัวหารนะคะก็คือ x บวก2แล้วก็คูณกับผลหารนะคะผลหารมาจากไหนผลหารก็คือเอามาจาก ผลหารบรรทัดสุดท้ายตัวนี้นะคะก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของพหุนามดีกรี2เพราะฉะนั้นก็ได้ออกมาเป็น x กำลัง2ลบ x แล้วก็ลบ6โอเคนะคะสังเกตดีๆนะเดี๋ยวก็จะเขียนได้นะคะเขียนได้เอง เอาละทีนี้นะคะเราก็มาพิจารณา ก็หน้าตาคุ้นๆเนาะหน้าตาคุ้นๆปรากฏว่าเหมือนข้อ1เมื่อกี้เลยเอาละเพราะฉะนั้นเราก็แยกตัวประกอบได้3วงเล็บแน่นอนนะคะซึ่งก็จะออกมาเท่ากับ x บวก2คูณด้วย x ลบ3แล้วก็คูณด้วย x บวก2แยกตัวประกอบ3วงเล็บได้แล้วนะคะทีนี้เพื่อจะแก้สมการเนี่ย เราก็จะต้องนำมาเขียนในรูปของอะไรคะ รูปของสมการนะคะก็คือให้3วงเล็บนี้คูณกันนะคะเท่ากับ0ก็จะได้ x บวก2คูณ x ลบ3คูณ x บวก2ก็มีค่าเท่ากับ0แล้วก็สังเกตพบว่านะคะอันนี้ x บวก2มันมี2วงเล็บเลยเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนได้เป็น x บวก2ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็คูณด้วย x ลบ3เท่ากับ0แล้วก็พบว่านะคะมันมี2วงเล็บถ้าหาค่า x มาเนี่ยนะคะก็จะได้2ค่านะคะ เอาละทีนี้นะคะเราก็จะได้ว่า จะได้2ทีเลยเนาะ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ0หรือ x ลบ3เท่ากับ0แน่นอนสมการสุดท้ายเนี่ยนะคะย้ายลบ3มาก็เป็นบวก3แน่นอน สำหรับในส่วนตรงนี้นะคะถามว่าจำนวนใดยกกำลัง2แล้วได้0มันก็ต้องเป็น x บวก2เนี่ยก็ต้องได้0ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น x เท่ากับอะไร x เท่ากับลบ2นะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเซตคำตอบ คือ ตัวไหนน้อยสุดเอาขึ้นก่อนนะคะลบ2แล้วก็ตามด้วย3ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อนี้ค่ะ ต่อไปเป็นโจทย์ข้อที่3นะคะ1ลบ 3x กำลัง2บวก 2x กำลัง3เท่ากับ0เอาละเราก็สังเกตว่านะคะพหุนามนี้เนี่ย ยังไม่ได้จัดเรียงเลขชี้กำลังนะคะจากน้อยไปมากเพราะฉะนั้นในขั้นแรกนี้เราก็ จะจัด เรียงจากเลขชี้กำลังมากไปหาเลขชี้กำลังน้อยก่อนนะคะ จัดรูปใหม่ จะได้ 2x กำลัง3นะคะ เอาขึ้นมาก่อน ลบ 3x กำลัง2แล้วก็เลข1นะคะ เป็นจำนวนบวกก็เขียนว่าบวก1เท่ากับ0โอเค เราจะหาเซตคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้น โอเค ในขั้นแรกเนี่ย เราก็จะให้นะคะ p of x ก็เป็นพหุนามตามที่โจทย์ให้มานะคะ แล้วก็เราจัดเปลี่ยนจัดรูปใหม่แล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะคะ เราก็จะหา p of อะไรเอ่ยนะคะ ที่แทนค่าไปแล้วจะทำให้มีค่าเป็น0นะคะ ซึ่งเราสังเกตว่าตัวท้ายนั้นเป็นเลข1แน่นอนว่าตัวประกอบนะคะ ก็จะมี1กับลบ1เท่านั้นเอง เอาละในที่นี้นะคะ จะใช้เป็น p of 1ซึ่งก็ไม่ยากเลยนะคะ พจน์แรกก็จะเป็น2นะคะ2ลบ3แล้วก็บวก1มีค่าเป็น0หรือเปล่านะคะ2บวก1เป็น3ลบ3ก็เป็น0ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ตัวประกอบก็คือ x ลบ1นะคะ x ลบ1นั้นก็จะเป็นตัวประกอบนะคะของพหุนาม p of x โอเค ได้ตัวประกอบตัวแรกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะนำตัวประกอบนะคะไปหารสังเคราะห์ เวลาหารสังเคราะห์นะคะ เราก็จะนำสัมประสิทธิ์นะคะที่สัมประสิทธิ์ก็คือค่าคงตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะ แต่ละพจน์ก็จะเป็น2เป็นลบ3นะคะ ทีนี้สังเกตว่ามันจะหายไปพจน์หนึ่งใช่ไหมหายไปพจน์หนึ่งนะคะ เพราะว่าเลขชี้กำลัง3 2 เลขชี้กำลัง1ไม่มี แสดงว่าพจน์ที่หายไปเนี่ยนะคะคือ0คูณอยู่กับ x นะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่สัมประสิทธิ์ให้ถูกต้อง ก็เป็น2ลบ3เป็น0แล้วก็เป็น1นะคะ ส่วนตัวหารก็คือ1เขียนเครื่องหมายหารสังเคราะห์ เริ่มต้นนะคะ ก็ดึงเลข2ลงมา2 1เป็น2นะคะ2ลบ3ติดลบ1 1มาคูณลบ1ได้ลบ1บวกกับ0ก็ได้ลบ1 1คูณลบ1ได้ลบ1นะคะ บวกกับตัวบนก็ออกมาเป็น0โอเค นั่นคือนะคะพหุนาม p of x ของเรานั้นนะคะ ก็เขียนได้ในรูปการคูณของตัวหารกับผลหารนะคะ ตัวหารก็คือ x ลบ1ผลลัพธ์ที่ได้มานะคะ นักเรียนก็มาดูที่บรรทัดนี้นะคะ ดูที่บรรทัดนี้ มันก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของพหุนามดีกรี2เพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็น 2x กำลัง2ลบ 1x แล้วก็ลบ1นะคะ จากนั้นนักเรียนก็วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยแยกตัวประกอบได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งปรากฏว่าแยกได้ เพราะฉะนั้นก็แยกมาอีกเลย เอาล่ะ มันจะต้องขึ้นด้วย 2x กับ x แน่นอน แล้วก็เป็น 1 กับ 1 นะคะ ทำไงถึงจะได้พจน์กลางเป็นลบ ตรงนี้ต้องใส่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ จะเขียนให้ดู ใกล้คูณใกล้นะครับ ได้ 1x ไกลคูณไกลเนี่ยได้ลบ 2x นะคะ 1x ลบ 2x จะได้ลบ 1x ก็คือพจน์กลาง เอาล่ะ ก็ผ่านนะคะ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไป อ๋อ ได้ ตอนนี้มันได้ 3 วงเล็บคูณกันแล้วนะคะ ทีนี้ก็ให้มันเท่ากับ 0 นะคะ เพราะว่าสมการเนี่ยมันเป็นสมการที่ด้านขวาเท่ากับ 0 เราก็จะได้สมการนะคะ x ลบ 1 คูณกับ 2x บวก 1 แล้วก็สังเกตว่า x บวก x ลบ 1 เนี่ยมันมีอยู่ 2 ที่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคูณตัวมันเองแบบนี้นะคะ เราสามารถเขียนได้เป็น x ลบ 1 ทั้งหมดกำลัง 2 เท่ากับ 0 นี่คือพหุนาม p of x แยกออกมาเป็น 3 วงเล็บแล้วยุบเหลือ 2 วงเล็บนะคะ แล้วก็เท่ากับ 0 เอาล่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ วงเล็บแรกนะคะ x ลบ 1 กำลัง 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 หรืออีกวงเล็บหนึ่ง 2x บวก 1 ก็ต้องทำไงด้วย มีค่าเท่ากับ 0 เหมือนกันนะคะ จากวงเล็บแรกนี้นะคะ อะไรเอ่ย ยกกำลังสองแล้วได้ 0 ก็ต้องเป็น x ลบ 1 ได้ 0 เนาะ เพราะฉะนั้น x ก็ต้องเป็น 1 นะคะ x ก็ต้องเป็น 1 ส่วนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เนี่ย 2x เท่ากับลบ 1 นะคะ ทีนี้ x นักเรียนก็ย้าย 2 มาหารใช่ไหมก็เป็นลบ1ส่วน2นะคะ นี่ก็คือค่า x 2 ค่านะคะที่ได้จากสมการนี้ โอเค แล้วก็ตอบในรูปของเซตคำตอบ เซตคำตอบคือ ตัวน้อยนะคะ ก็คือตัวที่ติดลบเนาะ ก็ลบ1ส่วน2แล้วก็ 1 ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อนี้ค่ะ ช่วงท้ายนี้นะคะ ขอประชาสัมพันธ์สำหรับคุณครูนะคะ ที่ยังไม่มีเอกสารประกอบการสอนนะคะ เรื่องของจำนวนจริงม.4 ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ในเพจครูปุ๋ยสอนเลขม.4 เอกสารนี้นะคะก็จะครบทุกหัวข้อนะคะ มีทั้งหมด 11 หัวข้อด้วยกันนะคะ มีเอกสารแล้วก็มีเฉลยสำหรับคุณครูด้วยนะคะ การสอนออนไลน์เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเรามีไฟล์ PDF นะคะนั้นราคาไฟล์ตรงนี้นะคะที่ก็จะอยู่ที่ 120 แล้วก็ 150 บาท สนใจก็เข้าไปทักทายกันนะคะ ในเพจครูปุ๋ยสอนเลขม.4 ส่วนนักเรียนที่นะคะ เรียนคณิตศาสตร์ม.4 อยู่นะคะ แล้วก็ คลิปการสอนนะคะ นักเรียนก็ติดตามช่อง Power Math 411 ได้ไปเรื่อยๆนะคะ กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ